สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ ประเทศที่ได้ชื่อว่ามีความสุขที่สุดในโลก ดินแดนแห่งพันทะเลสาบและป่าสน ที่ซึ่งธรรมชาติ วัฒนธรรม และสังคมผสมผสานกันอย่างลงตัว สร้างเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร ฟินแลนด์ ตั้งอยู่ในภูมิภาคยุโรปเหนือ มีพรมแดนติดกับสวีเดน นอร์เวย์ และรัสเซีย มีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าสน ทะเลสาบ และเกาะแก่งมากมาย ทำให้ได้รับฉายาว่า ดินแดนแห่งพันทะเลสาบ ประวัติศาสตร์ของฟินแลนด์มีความซับซ้อนและยาวนาน เคยอยู่ภายใต้การปกครองของสวีเดนและรัสเซียเป็นเวลานาน ก่อนที่จะได้รับเอกราชในปี 1917 มีภาษาฟินนิชเป็นภาษาประจำชาติ มีความแตกต่างจากภาษากลุ่มอินโดยูโรเปียน และมีความเชื่อมโยงกับภาษาเอสโตเนีย วัฒนธรรม ฟินแลนด์มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ได้รับอิทธิพลจากทั้งตะวันตกและตะวันออก สถาปัตยกรรมและการออกแบบของฟินแลนด์มีชื่อเสียงในระดับโลก โดยเน้นความเรียบง่าย ฟังก์ชันการใช้งาน และความกลมกลืนกับธรรมชาติ นอกจากนี้ ซาวน่าก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมฟินแลนด์มานานนับพันปี เป็นทั้งสถานที่พักผ่อน พบปะสังสรรค์ และทำพิธีกรรม ธรรมชาติของฟินแลนด์มีความงดงามและหลากหลาย ป่าสนเขียวชอุ่ม ทะเลสาบสีฟ้าคราม และเกาะแก่งนับหมื่น เป็นสวรรค์ของผู้รักธรรมชาติ ในช่วงฤดูหนาวจะได้พบกับปรากฏการณ์แสงเหนือที่สวยงามตระการตา และสัตว์ป่านานาชนิด เช่น กวางเรนเดียร์ หมี และนกหลากหลายสายพันธุ์ ฟินแลนด์มีกิจกรรมกลางแจ้งให้ทำมากมายตลอดทั้งปี ในช่วงฤดูร้อนสามารถเดินป่า ตกปลาพายเรือ และปั่นจักรยาน ส่วนในฤดูหนาวสามารถเล่นสกี สโนว์บอร์ด และชมแสงเหนือ ฟินแลนด์มีอุทยานแห่งชาติหลายแห่งที่อนุรักษ์ธรรมชาติ และเปิดให้ผู้คนได้เข้าไปสัมผัสความงามอย่างใกล้ชิด เช่น อุทยานแห่งชาติเลมเมน และอุทยานแห่งชาตินูกซิโอ เป็นประเทศที่มีสังคมที่ก้าวหน้าและเท่าเทียม มีระบบการศึกษาที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และมีสวัสดิการสังคมที่ครอบคลุม ทำให้ประชาชนมีความมั่นคงในชีวิต ฟินแลนด์เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีและมีระบบนิเวศสำหรับสตาร์ทอัพที่แข็งแกร่ง เมืองต่างๆในฟินแลนด์มีความทันสมัยสะอาดปลอดภัย และมีระบบคมนาคมที่ดีเยี่ยม การออกแบบเมืองให้ความสำคัญกับพื้นที่สีเขียว และการใช้ชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ชาวฟินแลนด์ให้ความสำคัญกับความสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงาน พวกเขาทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ แต่ก็ให้เวลากับครอบครัว เพื่อนฝูง และกิจกรรมที่ชอบ ชาวฟินแลนด์มีความซื่อสัตย์ ตรงไปตรงมา และให้ความเคารพซึ่งกันและกัน อะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้ฟินแลนด์เป็นประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก ปัจจัยสำคัญคือธรรมชาติที่สวยงามและเข้าถึงได้ง่ายทำให้ผู้คนได้ผ่อนคลายและเชื่อมโยงกับสิ่งแวดล้อม มีสังคมที่เท่าเทียมและมีสวัสดิการที่ดีทำให้ทุกคนมีโอกาสและความมั่นคงในชีวิต ความเชื่อใจในรัฐบาลและผู้อื่นทำให้สังคมเป็นปึกแผ่นและร่วมมือกันได้ดี ระบบการศึกษาที่มีคุณภาพสร้างพลเมืองที่มีความรู้ ความสามารถ และมีความคิดสร้างสรรค์ วัฒนธรรมที่ให้ความสำคัญกับความสมดุลทำให้ผู้คนมีคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งในด้านการงานและชีวิตส่วนตัว ฟินแลนด์ไม่ได้เป็นแค่ประเทศที่สวยงาม แต่เป็นประเทศที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างแท้จริง ทำให้ที่นี่เป็นดินแดนแห่งความสุขที่ยั่งยืน หวังว่าเรื่องราวของฟินแลนด์จะเป็นแรงบันดาลใจให้เราทุกคนได้ค้นหาความสุขในแบบของเราเอง ขอให้ทุกท่านมีความสุขในทุกๆวัน ขอบคุณที่ติดตามค่ะ